เริ่มมีความชัดเจนเกี่ยวกับ กลุ่มคนทั่วไป ที่จะเปิดให้ลงทะเบียน ภายใน กุมภาพันธ์เดือนหน้าที่ใกล้จะถึงนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับชมผ่านทางช่อง YouTube แน่นอนครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ที่ผ่านมา กระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดให้กับ กลุ่มผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และก็ได้ประกาศชัดว่าจะมีการโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท เป็นเฟสที่สอง ให้กับกลุ่มนี้ ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ จะได้รับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกับเฟสที่หนึ่ง ล่าสุด ยืนยันชัดเจนจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ก็ได้สื่อสารนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้า เฟสที่สาม สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ กลุ่มที่มีอายุระหว่าง สิบหก ไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปี หรือไม่เกิน หกสิบ ปี ที่ไม่ได้รับเงิน เฟสที่สอง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม วันจันทร์ที่ใกล้จะถึงนี้ ว่า กลุ่มลงทะเบียนแอปทางรัฐ เฟสที่สาม จะไม่ได้รับเป็นเงินสด จะได้รับเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ต นะครับ จะได้รับช่วงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เกินเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วที่สำคัญมีการสื่อสารต่อว่าสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จะให้ลงทะเบียน นะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนหน้าที่ใกล้จะถึงนี้ ซึ่งต้องรอกระบวนการนะครับจากกระทรวงการคลัง ทำไมต้องรอกระบวนการจากกระทรวงการคลัง มีข้อสังเกตว่า กลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผ่านแอปทางรัฐ อาจจะเป็นกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนก็ได้ และอาจจะมาลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กระบวนการตรงนี้ตรวจสอบค่อนข้างยาก อย่างเช่น กลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนและไม่ลงทะเบียนแอปทางรัฐ อาจจะลงทะเบียนกับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็เป็นไปได้ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าตรวจสอบค่อนข้างยากว่าใครมีสมาร์ทโฟนแล้วทำไมไม่ลงนะครับทะเบียนที่ไม่เกิน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาว่าทำไมไม่ลงผ่านแอปทางรัฐ เป็นการตรวจสอบยากนะครับ และต่อมาหากเปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ได้รับเงินเฟสที่หนึ่ง ไม่ได้รับเงินเฟสที่สอง หรือแม้กระทั่งไม่ได้รับเงินเฟสที่สาม คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์ หากมาดูไทม์ไลน์ หากเดือนกุมภาพันธ์เปิดให้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียน เดือนมีนาคมก็อาจจะประกาศผลกลุ่มนี้นะครับ ประกาศผลกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ลงทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์ และเดือนเมษายนก็คาดว่าไทม์ไลน์ก็น่าจะจ่ายเงินให้กับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ เป็นไทม์ไลน์ที่คาดการไว้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นไทม์ไลน์ที่คาดการไว้ และสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ แน่นอนครับ อาจจะมีการตรวจสอบว่าท่านไม่มีสมาร์ทโฟนจริงหรือไม่อย่างไร ต้องมีกระบวนการตรวจสอบอาจจะยากนิดหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนะครับ ก็บอกยืนยันว่า กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะได้รับเงิน แต่จะเป็นเงินสดหรืออย่างไรต้องรอดู เพราะว่าทางรัฐบาลนะครับ แจ้งชัดยืนยันชัดเจนว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต กลุ่มนี้อาจจะเป็นเฟสที่สี่ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นเฟสที่สี่ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ที่แน่ๆ เปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มบุคคลทั่วไปที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเดือนหน้า ต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง เป็นการสื่อสารความคืบหน้าให้กับท่านผู้ชมท่านฟัง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้ เช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube HR Channel และช่อง YouTube ที่เกี่ยวข้อง ได้ทำคลิปสื่อสารให้กับท่านผู้ชมท่านฟังต่อไป กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ